พบกับรายการบินไปกับวิง
สองหนึ่ง action
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นๆของผมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการบินไปกับวิง วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านคาเฟ่หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญคือคุณพ่อของผมเอง
สวัสดีครับวิงวิง วันนี้เรามาที่ร้าน หนึ่งเก้าแปดศูนย์
ใช่ครับ
แค่ชื่อร้านเนี่ยก็บอกแล้วว่าเป็นร้านที่เกี่ยวกับ
ของเก่าแก่
ก็ต้องบอกว่าของเก่าแก่นะ ความเป็นโบราณนะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นี่เป็นปีที่คุณพ่อเกิดเลยครับวิงวิง
ว้าว
วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านนี้วิงวิงพาเราเข้าไปดูของในร้านได้ไหม
ได้เลยครับ
ครับผมนำไปเลย
โอเค
อ่า เรามาถึงหน้าร้านต้องบอกว่าโอ้โหบรรยากาศหน้าร้านก็สวยแล้วใช่ไหมครับวิงวิง
ครับ
โอ้นี่ตาช่างโบราณเนี่ยเขาจะมีการเห็นไหมฮะมีน้ำหนักตรงนี้เนาะดึงตัวนั้นออกได้น้ำหนักเท่าไหร่ยังไง นี่ใช่ไหมครับ
อุ้ยหนัก
หนักใช่ไหมหนักเออมันเป็นเหล็กแท้ๆเลยนะเอาล่ะทีนี้เราจะเข้าไปในร้านกันนะครับนะครับประตูก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะฮะ
อ่าเปิดไม่ได้
ออกแรงนิดนึงเอาล่ะ
ได้เวลาเข้าสู่รถดี
เดี๋ยวเราจะมาดู ที่ร้านนี้จุดที่วิงวิงชอบนี่มีตรงไหนบ้างครับ
ก็จะมีตรงโซนของเล่นตรงนู้นครับ
โอ้โหมีของเล่นเยอะแยะเลยในโซนของเล่นก็จะมีจำหน่ายสินค้าของเด็กๆด้วย ต้องบอกว่ามีทั้งโบราณและไม่โบราณผสมกันนะครับ นี่ตรงนี้คุณพ่อชอบตรงนี้ครับเป็นโซนโมเดล นี่เห็นไหมฮะโมเดลรถ
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นมีหุ่นยนต์ด้วย
นี่มีหุ่นยนต์หุ่นยนต์อยู่ในกรงนะฮะ แล้วก็มีอะไรครับเนี่ย
มีโมเดลด้วย
มีโมเดลรถเยอะแยะมากมายนะครับ
นี่ โตเกียวดิฟ
นี่ โตเกียวดริฟต์ วิงวิงชอบคันไหนเนี่ย
ชอบคันไหนมากที่สุด
นี่นี่เขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นคันแบบพิเศษเลยนะฮะในเรื่อง
ชอบที่สุด คันนี้
Back to the Future ใช่ไหมฮะวิงวิงหนังสมัยก่อนโบราณเลย
มันโบราณมากเลย
ยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะฮะยุคนั้น เราดูยังเป็นหนังเป็นม้วนวิดีโอกันอยู่เลยเนาะ
เครื่องทยอยกันมาบางคนก็เคาะกลางบางคนก็เคาะกลามีดอกชบาเป็นพวงมาลัยสมชายเป็นคนตีละ
ใครอยากจะเติมน้ำมัน นี่อยากจะเติมน้ำมันมานี่เลย
<laughs>
ไดโนแก๊สโซไลน์นะฮะ
ขัดล็อก
เป็นไงฮะนี่สมัยก่อน
ว้าวมีใครอยู่ในนี้ไหม
มีใครอยู่ในนี้ไหมฮัลโหล ด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งชิลๆนะฮะ
นั่นคืออะไร
คืออะไรครับเครื่องยนต์หรือเปล่า มันเป็นเหมือนกับเครื่องยนต์ที่เขาเอามาประยุกต์ให้เป็นเหมือนโต๊ะนะ แล้วก็นี้ก็น่าจะเป็นฝาครอบพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับกลไกนะ อันนี้เป็นของเล่นโบราณนะวิงวิง
ใช่ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อจะได้จากการไปซื้อรองเท้า
สมัย
ซื้อรองเท้าแล้วก็จะแถม อ่าเป็นโปรโมชั่นที่เราอยากได้มากเวลาก่อนเปิดเทอมอะไรเงี้ย เอออันนี้ก็สวยมากครับอันนี้ยังยังยังไม่ครบนะเหมือนมีดจะหายไป
นี่นี่มันมันพุ่งออกมาได้แสดงว่ามันเล่นได้
อ๋อโอเคมันยังเล่นได้อยู่
อันนี้มันพุ่งออกมาแล้ว
วิงวิงก็เห็นวิทยุสมัยก่อนไหมครับเนี่ย นี่วิทยุสมัยก่อน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ เขาจะใช้วิทยุแบบนี้ดราก้อนบอลนะครับใครรู้จักบ้าง คุณพ่อชอบวาดรูปการ์ตูนซูเปอร์ไซย่ามากครับ
ย้อนเหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะวาดให้วิงวิงดูนะนี่แล้วยังมีกันดั้มนะฮะหุ่นชุดกันดั้ม แล้วก็ยังมีนี่ครับสแลมดังนะฮะสแลมดังนั่งเรียงกันเลยครับผม มีรถจิ๋วให้วิงวิงขับด้วย อยู่กับที่นะฮะ
体中に広がるパノラマ
เป็นจักรยานโบราณนะฮะสมัยก่อนนะมีที่ยืนด้านหลังด้วยวินดี้ลองยืนด้านหลังดูสิลูก ลองยืนด้านหลังพี่วิงสิ เกาะหลังพี่วิงไว้เดี๋ยวพี่วิงจะพาไป ไปเลย
มันขึ้นไม่ได้มันเป็นทางชันอะแล้วมัน
เอาต้องช่วยเข็นต้องช่วยเข็น
ออกไปมือมัน
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างๆของร้านนะครับ
ครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยเราเข้าไปดูกันดีไหม
เข้าไปแล้วครับ
เข้ามาเลยโหดู
ที่นี่ครับคือถึง จุดสำคัญของเรานะ
จุดสำคัญเลยเหรอครับ
นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ
วิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งมาดูนี่โอ้โหนี่มีทีวีเยอะแยะเลย
นั่นไหนครับเอามาครับ ไหนโอ้
ทีวีโบราณเห็นไหมครับ
ยใหญ่มาก
อ๋อนี่เมื่อกี้เราดูทีวีเล็กนะทีวีแบบนี้มันปิดตู้ได้ด้วยนะวิงรู้ไหม ลองปิดประตูให้มันหน่อยสิ เออปิดประตูให้มันหน่อย เห็นไหมมันมีประตูอ่าใช่
จริงเหรอ เฮ้ย
โอ้ยอย่าให้ของเขาตกนะ <laughs> เออนี่หนังสือเพลงนี่นี่นี่
เก่ามาก
สมัยก่อนเวลาพ่อเล่นดนตรีนะพ่อต้องซื้ออย่างนี้ที่ร้านขายหนังสือ
นี่เนี่ยดูดิเก่ามากอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ถึงจุดสำคัญของพวกเราแล้วครับนี่นี่นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับเสืออะไรเอ๊ะไม่ใช่
จุดสำคัญไหน อ๋อมีเสือ มีเสือด้วย
ไม่ใช่นะครับจุดสำคัญคือตรงนี้ครับ
จุดสำคัญคืออะไรฮะ
นี
นี่่โต๊ะพูนะเขาเรียกว่าโต๊ะพู
อะไรก็ไม่รู้ ทำไง
นะวิงวิงเล่นเป็นเหรอครับเนี่ย
ลืมไปแล้ว ป๊าป๊าเคยสอนอยู่
อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการถ่ายทำในร้านนะครับไม่ได้ว่าแนะนำให้เด็กๆไปเล่นนะครับโอเค ระวังสักกระหลาดเข้าไปนะลูก <laughs> โอเคลงไม่ลงลงไม่ลง วิงวิงที่นี่มีปลาด้วยเหรอครับเนี่ย
มี
ปลาอะไรครับวิงวิง
ว้า วว้าวจับด้วยด้วย วันนี้หนูอยากจับ
มันเป็นปลาอะไรครับ
ปลาคะ
ปลาคราฟนะไม่ใช่ปลาผู้หญิงใช่ไหมอันนี้เป็นปลาผู้ชายเนาะ เป็นปลาคราฟ
แล้วปลาอะไรปลาปลาอะไร
อ้าวสิบบาทสิบบาท นี่ครับ
สุภาพ
เรามีอาหารปลาด้วย
ปลาอะไรสุภาพ
สิบบาทนะครับสิบบาท
ผมมีผมมีคำถามมาถาม
อ่า
ให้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 เขียนไว้ในคอมเมนต์นะ
อ่า
ปลาอะไรสุภาพบอกแค่นี้
อ่าปลาอะไรสุภาพนะถ้ารู้คำตอบ เขียนลงไปในคอมเมนต์เลยนะด้านล่างของของโพสต์เรานะครับ
ครับ
นี่ครับเรากำลังให้อาหารปลาโอ้โหปลามาเต็มเลย วินนี่โยนลงตรงนี้ลูก เออมันระวังมันดูดมือนะ
ปองเป็นน้องสมชาย นักร้องก็มีมากมายโฆษกก็มีมากมายสบายสบายสนุกจริง ๆ
ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็คอมเมนต์ไปที่ล่างโพสต์เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นๆของผมนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย